ข่าวสั้นทันเกม ทัพเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียภายใต้การคุมทัพของตันเชงโฮ ประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะชุดเตรียมความพร้อมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นำโดยแข้งตัวหลักอย่างเบนแดนกัน กองกลางตัวเก่งจากสลังงอ ซาฟาวีรอชิด ปีกจากยะโฮดารุตะซิม ชยาเมอร์คุตตี้ มิดฟิลด์ยะโฮดารุตะซิม รวมถึงนอชารู อดีตกองหน้าบีจีปทุมยูไนเต็ด และ โมฮามาดูซูมาเร่ อดีตแนวรุกโปลิศเทโร เอฟซี นอกจากนั้นแข้งชุดนี้ยังมีสองนักเตะที่ค้าแข้งในไทยลีกอย่าง จูเนียร์ เอสตอล กองหลังจากชลบุรี เอฟซี และโดมินิกตัน แนวรับจากโปลิศเทโร เอฟซี